กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณอยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและวันนี้เราอยู่ในเกม HOK หรือ Honor of King อะไรประมาณนั้นนะครับผมอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า ตัก ตัก ตักตักหม้อ
หรือก็คือตัวละครต้นแบบของน้อนฉี
ใช่แล้วล่ะครับแต่สิ่งที่จะต่างกันนั้นก็คือ skill 1เนี่ยมี charge stack นะครับผมสามารถใช้ได้2รอบส่วน skill 2ของเขาเนี่ยตามที่เห็นไปดูเมื่อกี้นะครับผมก็คือมันจะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้และต่อให้ใช้ skill 1อยู่ skill 2ก็ไม่หลุดก็ยังต่อยต่อไปรัวๆๆตุ้ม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 แบบนั้นอ่ะ
ส่วน skill ติดตัวคือทุกครั้งที่ใช้ skill โดนฝ่ายตรงข้ามนะครับจะได้รับ charge stack มา2ชาร์จซึ่งมันจะเพิ่มพลังป้องกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนิดหน่อยแต่ไม่มีดูดเลือด
ใช่แล้วครับฝันร้ายน้อนฉีจริงๆเลยผมนี่ไม่ค่อยกล้าเล่นไม่กล้าหยิบมาเลยซึ่งผมมี main ส่วนตัวของผมแล้วอ่ะ <laughs> ขอโทษนะตักหม้อนายไม่ได้ไปต่อเฮ้ยว่าไงน้อง
เฮ้ยว่าแต่พวกมึงชุดคอสเพลย์ซึนาเดะมาส่งแล้วนะ
บ้าบอคอแตกพวกกูเป็นผู้ชายจะสั่งชุดคอสเพลย์ซึนาเดะมาทำหอกเลยวะ
และก่อนที่เราจะเข้าไปดูความเดือดนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันมี2เกมแล้วมันเดือดมากก็ขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการไปต่อของช่องน้อยๆของพวกเรานะครับไม่ให้มันปิดให้มันเดินต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมจากการที่ทำตามใจตัวเองมากเกินไปหน่อย <laughs>
ช่องเราบ้างโคตรอินดี้
แล้วตัวละครต้องตัก มากเรียกว่าหลวงพ่อแล้วกันจะอยู่ใน Clash Lane นะครับผมซึ่งเป็นเลน offlane ของ ROV นั่นเอง ไอ้เกม Mobile Legends เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ในฮอนเขาเรียกว่า suicide lane อ่ะ
เฮ้ยมึงเขาทำวิกมาโคตรสวยเลยของซึนาเดะอ่ะ
ไอ้นี่มึงก็ยังไม่จบอีกแล้วมันจะมีไอ้บ้าที่ไหนสั่งชุดคอสเพลย์ซึนาเดะมาแต่งเล่นวะ
เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยดูก็ได้
สำหรับเกมนี้แล้วผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับผมดังนั้นการจัด item จัด rune จัดอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเอามาจากสมรภูมิล้วนๆเลยไม่มีปัญญาคิด item แต่ละ item ผมยังไม่รู้เลยคืออะไรอ่ะเน้นใช้ skill play อย่างเดียว
ว่าแต่แขนมึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ยหลวงพ่อ
เฮ้ยว่าแต่เราต้องใส่หน้าอกปลอมด้วยปะเพราะซึนาเดะมันต้องมีตรงนั้นเนี่ย
เอ้ยมึงก็พอสักทีสิสมเกียรติ
ไอ้นี่มันก็ขยันพูดไปเรื่อยแหละสมศักดิ์
แต่จำได้ว่ากูไม่เคยโกหกเลยสักรอบเลยนะ
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ตายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอายมีความสุขหลายๆ
ว่าแต่วิกเอาไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวแมวจะแทะแล้วนะเพื่อน
มึงนี่ก็ชอบขัดจริงๆเพื่อนกำลังขึ้นเลยเมื่อกี้
มาก็ต้องเร่ง speed เป็นการติดลิขสิทธิ์
กูกลัวติดรายชื่อคัดออกของเพจพ่อมดมากกว่า
แล้วก็ยินดีต้อนรับเยาวชนทุกท่านเข้าสู่เกม Honor of King นะครับผมหรือ HOK นั่นเองซึ่งบอกเลยว่า ภาพมึงจะสวยไปไหนเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะผมก็โทรศัพท์ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วมั้ง S23 Ultra นะครับผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ภาพสวยมาก อยากให้ทุกเกมภาพสวยแบบนี้มันรู้สึกว่าอยากเล่นมากตลอดไปเลยอะ
เอามึงก็เล่นตลอดไปสิ
เออว่ะ
เกมนายภาพสวยก็ได้แต่กูห้ามเกมผีได้ไหม
และเรื่องในเลนเนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะแพ้ใครได้นะแต่ผมมั่งแพ้ว่ะคุณผู้ชม skill 2เนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางได้แล้วมันอัดเลยเรื่อยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีดูดเลือดอ่ะมันสู้ไม่ได้เลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นมี stack อยู่ที่ตัวผมก็กะจะไปตีสวนดูดเลือดซะหน่อยที่ไหนได้มั่งไม่ดูดชีวิตหนังชีวิตเลยโดนขาป้อมไปแต่ก็ได้สวนกลับมาอยู่ไม่น่าเกลียดหรอก
โอเคเล่นกันแค่นี้แหละนี่จะเป็นตัวแรกและตัวเดียวที่เราตายหลังจากนั้นบอกเลยถ้าเข้ามือแล้ว นรกเลย
ใช่ครับผมพอได้ ulti แล้วบ่ยั่นไผเลยคุณผู้ชมไม่ยั่นไผเลยจริงๆเฮ้ยมึงมาตุ๊บตับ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 ขนาดโดน stun ไปแล้วยังกลับมาต่อยต่อได้ก็ค่อนข้างโหดนะแต่ damage มันไม่ได้หวือไม่ได้หวาอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้ดูดเลือดด้วยมึงไม่สุดสักทางเลยจริงๆเนี่ย
และถ้าคุณผู้ชมอยากเห็น damage ที่มันสุดๆๆเนี่ยรอดูเกม2บอกเลยว่าตัวนั้นน่ะสุดของจริง เฉพาะตอน late นะ
มึงไอ้ช่วงหน้าอกนี่มันเปิดๆแล้วเราต้องหาปิดจุกไว้ปะ
นี่มึงยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย
ไม่จบทั้งนอกจอทั้งในจอเลยเดี๋ยวมาครับเฮียว่าแต่อะไรมันยิงตุ้มตามเป็นลูกไฟอยู่นั่นวะแมวใครวะน่ะเฮ้ย นายเลี้ยงแมวด้วยเหรอเตงเลี้ยงแมวด้วยเหรอเลี้ยงแมวก็ไม่บอกเรียบร้อยครับ
ความรู้ด้าน item ไม่มีความรู้ด้าน skill ไม่มีเฮ้อพวกตูมั่ง smurf ที่มาจาก ROV
พวกเรามั่งขี้เสมอ
คุณผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าการเล่นมันไม่เหมือนฉีอยู่แล้วแหละ skill มันแตกต่างอันนี้รู้สึกมันจะยืน fight ได้นานกว่าฉีมากๆด้วยซ้ำเพราะฉีจะเป็นตัวละครที่โป้งป้างต้มตุ๊บแล้วก็ออกเลยแต่เนี่ยรู้สึกยืนได้นานกว่าค้ำ fight ได้นานกว่าก็ ดีกับฉีคนละแบบอ่ะ เขาเรียกเอ้ยไม่ใช่ดีกับฉีดีต่างกับฉีคนละแบบอะไรประมาณนั้นแหละ เนี่ยเอาต่อได้เลยนะเตงเข้ามาสิ ยัดกำแพงไปมากไอ้ skill 2 cooldown นานไปหน่อยมันไม่ค่อยต่อเนื่องเลยทุกมองเฮ้ย ขาดเขี้ยว
ไว้ตายแล้วขันแค่วาซัน
คนใต้แน่นอนพี่บ่าวเอ้ยปันปื้อนี่
skill 2มันเหมาะกับคนที่อารมณ์เสียอะไรมาทั้งวันแล้วมันอยากรัวหน้าใครสักคนอ่ะมันแบบนี้เลยจริงๆมัน ว้าว จัดมา6ตัวแล้ว assist 0
โทษทีพี่กองหน้าไร้สกอร์ช่วยวะ
พูดแล้วหมั่นเคี้ยวลงมาเติมเลนล่างตูไม่ต้องการสกอร์ช่วยแต่ที่แน่ๆตูได้มาแล้ว1น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะได้ไปแล้ว1ไม่เป็นไรเราไม่ต้องการสกอร์ช่วยดังนั้นไม่เสียมากเลย ได้สกอร์ช่วยมาแล้ว2
มั่งจบเลยว่าที่กองหน้าไร้ assist กู
และการที่เกิดคลิปนี้ได้ไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมตันคิดไม่ออกแล้วสมองอ่ะแบบถ้าผมไปเล่น Mobile Legends หรือจะมาเล่น HOK ใช่ไหมมันก็แบบกลัวเจอบอทเพราะตอนนี้ยังอยู่ rank น้อยอยู่เข้าใจใช่ไหมก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวตบ bot โชว์คุณผู้ชมก็ยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยผมเจอคนหรือ bot เนี่ย
เดี๋ยวนะเหมือนเคยอ่านคอมเมนต์เจอว่าเกมนี้ไม่มีบอทไม่ใช่เหรอวะ
เอาจริงนะช่วงนี้หมดคอนเทนต์หัวไม่ค่อยวิ่งเลยให้ตายฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยอยากให้ผมทำอะไรอ่ะผมจะได้แบบอ๋อเราน่าจะทำให้ได้แล้วผมก็จะทำให้อะไรประมาณนี้
โอ้โหมึงหาคอนเทนต์กันง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะ
เอาจริงนะตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่เข้ามือเลยกับมันชื่ออะไรนะ อะไรหม้ออะไรสักอย่างลืมไปแล้วแต่ไม่เป็นไรขอตีป้อมก่อนเสี่ยวป้อมตีตัว
นี่ไง ใส่หมดลัวหน้าลัวหมดไปละจ้า
มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยแฮะหรือมันมีหิววะ
ว่าแต่คุณผู้ชมเริ่มเบื่อแล้วส่งซึนาเดะให้เขาดูเปล่า
มึงจะบ้าหรือไงสมเกียรติเราสั่งชุดซึนาเดะมาตอนไหนวะ
เอาเป็นว่าเรามาจบเกมนี้เลยดีกว่าผมไม่ได้ค่อยได้โชว์อะไรเท่าไหร่เล่นไม่ค่อยเป็นแล้วมันเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ด้วยในความคิดผมอะนะอันนี้ไม่ได้พูดเลยนะตัวน้อนเนี่ยเล่นไม่ค่อยสนุกเลยไม่เหมือนน้อนฉีน้อนสีน้อนสีอะไรน้อนฉีที่ตุ้มตามมากกว่ามาจบบ้านกันครับคุณผู้ชมและสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามนะครับผมถึงตอนแรกก็จะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ดีขึ้นแล้วแหละ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไรแวบๆ
ก็บอกแล้วไงสมเกียรติไม่เคยโกหก
เป็นไรสองคนนี้เป็นอะไรกันอีกอะ
ชาคิดเมื่อกี้รูปมึงใช่ไหม
จะบ้าเหรอใครจะไปแต่งหญิง
ยังไงก็ใช่
เกมแรกก็จบลงไปนะครับผมด้วยแบบ SSS โคตรโหดโคตรอันตรายจากโก4นะครับผมพุ่งรวดเดียวกลายเป็นโก3แบบเต็มเต็ม max เลยดาว max เลยอะ เกมนี้ได้ดาวง่ายอย่างเลยวะ <laughs> แป๊บเดียวก็น่าจะ boost ได้มั้งเนี่ย
ชาคิดมึงกลับมาเคลียร์กับกูก่อนไอ้รูปบ้านนั่นคืออะไรเหมือนกูเห็นแบบ
คิดมากบอกแล้วว่าผู้ชายเต็มตัวกูจะไปทำแบบนั้นได้ไง
ว่าแต่เกมเมื่อกี้มั่งฟาดไป5 ดาวเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกิจกรรมอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยให้ตายสิเพิ่งเข้าเกมมาก็อย่างนี้แหละผมไม่ชอบจุดแดงๆต้องมานั่งไล่เคลียร์ทีละอันอะไรกดได้ก็กดเขามีให้สุ่มผมก็สุ่มและผมได้ skin ด้วย หายากไหมไม่รู้มันออก rate ออกยากไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆตูได้แล้วหนึ่ง
ถ้าเป็น RV นี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะ
คนอื่นน่ะอาจมีสิทธิ์แต่เราไม่น่ามีว่ะเพี้ยน
ก็เลยกดไปอีกสักรอบหนึ่งเพราะคิดว่าการันตี skin อะไรประมาณนี้หรือเปล่ากดครั้งแรกมันได้เลยมันเกินไปสรุปเอ้าไม่ได้การันตีดีกว่าแล้วดูของตัวดีขนาดนั้นเลยวะนะ
ว่าแต่เมื่อกี้มัน skin ตัวอะไรวะ
และเกมที่2เรามาดูความแรงของน้องอ้ำลูกสาวคนรักคนใหม่ของผมนะครับผมได้บอกไงว่าเอ้ยหลวงพ่อของเรานี่ damage มันไม่ค่อยสุดเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ผมมาเปิดดู skill เพราะว่าผมลืม combo ผมลืม skill น้องไปหมดแล้ว <laughs> เกมนี้เกมน่าจะเป็นเกมที่2ที่3มั้ง ของชีวิตเลยอะที่เล่นน้องอ้ำอะ
เจริญแล้วคนดูบอกกูโคตรชอบ
skill play ไม่มีเน้นแถดีเฉยๆ
ลูกรักผมมาต้นเกมนี่ก็ปุ๋ยเลยแหละตีใครก็ไม่ค่อยจะเข้าว่าแต่เจอตัวนี้บ่อยจังเลยวะตีไม่เข้าจริงนะอารมณ์เหมือนเวเลสอะที่ตีระยะไกลใกล้ก็ได้แต่ มันไม่ค่อยเข้าแล้วก็บางบางบางมากๆและก็แน่นอนโดน first ก่อนเลยโดน first 2รอบเลยนะคุณก็รู้นะถ้า first ชาคิดมันจะเกิดอะไรขึ้น
เฟิร์สชาคิดแล้วมันจะแต่งหญิงหรือไงวะ
นี่ชุดคอสเพลย์เต็มกระต้าในลาซาด้ามันเลยนะน่ะ
มึงนี่ก็พูดไปเรื่อยสมเกียรติ
แล้วเกมเนี้ยโดนกดดันหนักมาก damage ผมก็ไม่ค่อยที่จะมีแต่ฝั่งตรงข้ามนี่ damage ปรีมากๆ
เนี่ยถ้าไม่ติด ulti นะผมตายไปแล้ว แบบโอ้โหมันสู้ไม่ได้เลยเว้ยต้นเกมมันนอนไม่ไหวนอนไม่ไหวมากมาสองตัวได้ใครจะอยู่ก็อยู่หนูไม่ไหวหนูไม่ไหว
ลูกรักคนใหม่เราต้องการของบอกไว้ก่อน late game มึงตาย
เข้าสู่นาทีที่ 9 นะครับผมแล้วผมไม่ได้ตายเพิ่มผมไปวิ่งฟาร์มวิ่งเวลอะไรอย่างเดียวเลยบอกเลยกูมาแล้ว มาแล้วเว้ยยังไม่ใช่โชว์เทพนะอันเนี้ยมาเก็บงานหลังเพื่อนเฉยๆยังโชว์เทพไม่ได้แต่ตอนนี้กูมาแล้วมาแล้วเว้ยเริ่มเข้าเลยนะแต่ก่อนเนี่ยไม่เข้าเลยเดี๋ยวรออีกสักแป๊บมึงโดนกูแต่ก่อนอื่นเลยมาก่อนตัวนี้ดื้อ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 ได้ว่าไงเพื่อน ได้ข่าวมาแก๊งบนบ่อยๆอ่ะ มาแล้วครับคุณผู้ชมมาแล้ว มาแล้ว พี่มาแล้วอีน้อง ที่ผมกล้าใส่สูตรเพราะผมมี ulti อยู่เลยนะผมมี ulti ผมก็เลยกล้าใส่สูตรเด้อมาดิมาดิเรียบร้อย ulti ไม่ต้อง พี่มาแล้ว ขอไม่เกิน10 นาทีพี่มาแน่ๆวู้ late game แรงกว่านี้คุณผู้ชมตัดไปดูเลยปะ เกิดจนแบบที่ว่าเลือดน้อยไม่กลัว ulti ไม่มีผมก็ยังไม่กลัวนะมาสิว่าใส่เลยมันตีดูดเลือดได้เว้ยมาดิเว้ยมันต้องแบบนี้ส่งก็เป็นลูกรักผมอีกแล้วผมเป็นคนที่เลือกฮีโร่ได้ค่อนข้างที่จะ สุดยอดด้วยเรื่องฮีโร่หมายถึงเรื่องฮีโร่มาเป็น main เนี่ย come here baby ว้าวไม่เป็นไรพี่มี ulti เกิดว่าไงฮะลาวิวของHOK ลาวิวของ HOK เหรอ เป็นไง first พี่อะครับ
มั่งขี้อวดลูกชิบเป้งเลย
มาแล้วครับผมช็อตโชว์เทพแห่งปีนะพศนี้เฮ้ยบอกเลยไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นในเกมนี้อีกหรือเปล่าสำหรับผมตอนเนี้ยแรงน้อยๆผู้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดิตูชอบเก็บหนึ่งไปแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเก็บหนึ่งไปแล้วนะตอนนี้ใส่ต่อเกม2แล้วนะเกม2แล้วนะ นี่ต่อยาวๆยาวๆไม่กลัวเก็บ3แล้วนะมาเก็บ3แล้วไอ้เสีย ulti ไปแล้วเก็บ3แล้วมึงว่าเก็บ4เหลือลาวิวในป้อมเก็บ4ไปแล้วมาคำเฮียคำเฮียสุดสุดสุดมากไอ้เผลอไปดันเขาเข้าป้อมชิบมาจบเลยอดได้เมกา
ช็อตแห่งปีของเจ้าของช่องนี้แหละ
เนี่ยหมดปีนี้ไปไม่น่าจะมีช็อตเวอร์ๆแบบนี้อีกแล้ว เมื่อกี้นะไปรวมช็อตโง่ได้ด้วยนะ
มาเงยไอ้เต้าลาวิว HOK มันทำเราดูแย่ว่ะ
มานี่หน่อยดิมาคุยมาเคลียร์ใจกันหน่อยดิ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ulti ไม่มีจบเกมเลยดีกว่าและสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามเป็นไงอะ damage ต่างจากหลวงพ่อพระมาก
damage สุดมากแรงมากมีดูดเลือดดีเฮ้ยครบกว่าเยอะไม่มีแค่ stun stun ก็ไม่มี stun นิดเดียวเอง
ไอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยก็ท้ายเกมแล้วท้ายนี้แล้วลงรูปเจ๊ชนะเดเขาดูนะ
สรุปมึงแต่งจริงๆใช่ไหมเดชาเคส
มันเป็นเหตุสุขวิสัยฉุกละหุกเฉยๆอ่ะแต่ไอ้ปอยผมบ้านะมันทำให้ตูเหมือนคนตาเหล่ไงก็ไม่รู้และสุดท้ายสามารถชนะได้แบบสวยงามนะครับผมและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรผมหมดคอนเทนต์เฉยๆเอาเป็นว่าถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเลยนะครับผมเกมไหนอะไรยังไงเนี่ยถ้ามันแบบเอ้ยมันน่าสนุกว่ะผมก็จะลองไปทำดูถ้าผมสนุกคนดูก็น่าจะสนุกตามหน่อยแต่คลิปนี้ผมไม่สนุกหรอกผมมั่งหมดคอนเทนต์เจอกันคลิปหน้านะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายจ้ะ อย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบายมา